กันนั่งมองสายน้ำที่ไหลผ่านก้อนหินอย่างไม่เร่งรีบ เสียงน้ำกระทบหินดังแผ่วเบาเหมือนลมหายใจของป่าไผ่ หน่องนั่งพิงลำต้นไผ่ มือกำกิ่งหญ้าแห้งเล่นไปมา ส่วนพระเซ็นนั่งนิ่ง ดวงตาเหมือนมองทุกสิ่งแต่ก็ไม่ยึดสิ่งใดไว้ โลกตรงหน้าดูเหมือนหมุนช้าลงอย่างประหลาด กันเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาด้วยเสียงเบาเหมือนกลัวจะรบกวนความสงบ ถ้าวันหนึ่งมีคนมาท้าพระพุทธเจ้าโต้วาทีด้วยวาทศิลป์ด้วยเหตุผล ด้วยคัมภีร์ทั้งหมดที่เขามี พระองค์จะทำอย่างไรหน่องเงยหน้าขึ้นจากกิ่งหญ้า เขาเคยชนะการถกเถียงมามาก แต่ไม่เคยรู้สึกชนะจริงสักครั้ง บางทีพระองค์อาจตอบด้วยเหตุผลที่ลึกกว่า หรือไม่ก็เงียบ พระเซนยิ้มเพียงนิดเดียว เหมือนยิ้มให้สายน้ำมากกว่าคำถาม พระองค์ตอบแต่ไม่ตอบในสนามเดียวกับผู้ถาม กันขมวดคิ้วเล็กน้อย สนามเดียวกันหมายถึงอะไร พระเซนหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมาโยนลงน้ำ วงน้ำกระเพื่อมออกไปเป็นชั้นๆ สนามของการโต้วาทีคือสนามของอัตตา ผู้ถามต้องการชัยชนะไม่ใช่ความจริง หน่องพยักหน้าเหมือนเข้าใจแต่ยังไม่สุด ถ้าอย่างนั้นพราหมณ์ผู้เก่งกาจเหล่านั้นแพ้ตรงไหน ทั้งที่คำพูดคมเหตุผลแน่น พระเซนวางมือบนตัก เขาไม่ได้แพ้ใคร เขาแพ้ความอยากชนะของตนเองคำพูดนั้นตกลงในใจของกันเหมือนก้อนหินที่โยนลงน้ำ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วถามต่อ ถ้าไม่มีใครอยากชนะ การโต้วาทีก็จะไม่เกิดใช่ไหม พระเซนพยักหน้า โลกหยุดตรงนั้น นองถอนให้ใจยาว เขานึกถึงทุกครั้งที่เถียงเพื่อให้คนอื่นยอมแพ้ แล้วกลับบ้านด้วยหัวใจที่ยังร้อน พระเซนพูดต่อ เมื่อไม่มีใครรับคำท้า เกมก็จบ ความเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่แปลว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก สายน้ำยังคงไหล ป่าไผ่ยังไหวตามลม และในความเงียบนั้น ทั้งสามคนรู้สึกได้ว่า โลกภายในของตนเองหยุดลงชั่วขณะหนึ่ง หน่องขยับตัวนั่งให้ตรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนคำว่า โลกหยุดยังค้างอยู่ในอากาศ ถ้าอย่างนั้น วาทศิลป์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าคืออะไร ถ้าไม่ใช้คำพูดที่ชนะคนอื่น การมองหน้าพระเซนด้วยแววตาคาดหวัง พระเซนหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนฟังคำถามจากความว่าง แล้วจึงพูดช้าๆ วาทศิลป์ของพระองค์คือการทำให้คู่สนทนาหยุดพูดกับตัวเองหน่องหัวเราะเบาๆ หยุดพูดกับตัวเอง ฟังดูง่ายแต่ทำยาก พระเซนลืมตาขึ้น มองหน่องตรงๆ ตอนที่พราหมณ์ถามคำถาม เขาไม่ได้ถามเพื่อรู้คำตอบ แต่ถามเพื่อยืนยันว่าตนรู้แล้ว พระพุทธเจ้าจึงไม่ป้อนคำตอบ แต่พาเขาเห็นการยึดมั่นของตนเอง การนึกถึงเรื่องราวที่เคยอ่าน พราหมณ์ถามเรื่องโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง มีที่สิ้นสุดหรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่ตอบตรงคำถาม แต่ชี้ไปที่ความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้า ถ้าโลกเที่ยงแล้ว เธอยังทุกข์อยู่หรือไม่ ถ้าโลกไม่เที่ยงแล้ว เธอหลุดพ้นหรือยัง คำถามเหล่านั้นไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ทำให้ผู้ถามเงียบ หน่องพยักหน้าแรง เหมือนโดนบางอย่างกระแทกใจ แปลว่าการหยุดโลกไม่ใช่การพูดคำสุดท้าย แต่เป็นการทำให้คำพูดทั้งหมดหมดความจำเป็น พระเซนยิ้ม โลกของการถกเถียงหมุนด้วยคำว่าใช่กับไม่ใช่ พระพุทธเจ้าดึงคู่สนทนาออกจากแกนนั้น ไปยืนตรงกลางที่ไม่มีขั้ว กันหลับตาลง เธอเห็นภาพพราหมณ์ยืนถือคัมภีร์แน่น แต่ใจเริ่มสั่น เพราะคำถามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ในความทุกข์ของตนเอง หน่องพูดช้าๆ ถ้าอย่างนั้น การสนทนาธรรมที่หยุดโลก คือการไม่ปล่อยให้คำถามพาเราออกไปไกลจากตัวเอง พระเซนพยักหน้า เมื่อคำถามพากลับมาที่ลมหายใจณปัจจุบัน โลกแห่งความคิดก็หยุดเอง ลมพัดผ่านป่าไผ่เกิดเสียงเสียดสีกันเบาๆ ทั้งสามคนนั่งนิ่ง เหมือนเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายต่อ และในความนิ่งนั้น โลกที่เคยเร่งรีบก็เหมือนถูกวางลงชั่วคราว เสียงลำธารยังไหลเหมือนเดิม แต่หน่องรู้สึกว่ามันไม่เร่งรีบเหมือนก่อน เขาหันไปถามต่อ ถ้าอย่างนั้นพราหมณ์ที่มาด้วยความรู้เต็มหัวใจ เขาแพ้หรือชนะกันแน่ พระเซนยิ้มบางๆ ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ มีแต่คนหนึ่งที่หยุด และอีกคนหนึ่งที่พาให้หยุด กันขมวดคิ้วนิดๆ พาให้หยุดนี่สำคัญมากนะ เหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งใจสอน แต่ตั้งใจให้เกิดช่องว่าง พระเซนพยักหน้า ช่องว่างนั่นแหละคือธรรมะ วาทศิลป์ทั่วไปพยายามเติมคำลงไปในความเงียบ แต่วาทศิลป์ของพระพุทธเจ้าคือการรักษาความเงียบให้ยังอยู่ หน่องนิ่งไปพักหนึ่งก่อนพูดออกมาช้าๆ เวลาคนเถียงกันในโลกนี้ ทุกคนกลัวความเงียบ เพราะถ้าเงียบเมื่อไหร่เราอาจต้องเห็นตัวเอง พระเซนมองหน่องอย่างอ่อนโยน ถูกต้อง พราหมณ์กลัวความเงียบจึงถามไม่หยุด พระพุทธเจ้าจึงไม่ให้สิ่งที่เขาคาดหวัง แต่ให้สิ่งที่เขาหลีกเลี่ยง การนึกถึงปัจจุบัน ข่าวสาร การเมือง ศาสนา ความเห็นต่าง ทุกอย่างเหมือนการสนทนาที่ไม่มีใครหยุด แล้วพระพุทธเจ้าจะพูดกับคนยุคนี้อย่างไร พระเซนหลับตาอีกครั้งก่อนตอบว่า พระองค์อาจไม่พูดเลย แต่ถามกลับว่า เธอเหนื่อยกับการแบกความคิดของตัวเองหรือยัง หน่องถอนหายใจยาว คำถามเดียวแต่เหมือนหยุดทุกอย่างในอก ถ้าคนหนึ่งหยุด โลกทั้งใบจะหยุดตามไหม พระเซนลืมตาขึ้น โลกภายนอกอาจไม่หยุด แต่โลกภายในหยุดได้ และเมื่อโลกภายในหยุด โลกภายนอกก็ไม่มีอำนาจเหมือนเดิม กันพยักหน้าเบาๆ เหมือนเข้าใจบางอย่างที่ไม่ต้องจดจำเป็นคำพูด เสียงไผ่ไหวตามลม ความคิดค่อยๆวางลง การสนทนาที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจน แต่หัวใจกลับนิ่งกว่าตอนเริ่มต้น และในความนิ่งนั้น ทั้งสามคนเหมือนได้สัมผัสวาทศิลป์ที่ไม่ต้องใช้คำพูดจริงๆ
ลำธารยังคงไหล แต่ความรู้สึกของเวลาคล้ายหยุดลง พี่กันขยับตัวเล็กน้อย แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งไม่ช้า ถ้าอย่างนั้น วาทศิลป์ที่หยุดโลกไม่ได้อยู่ที่คำตอบ แต่อยู่ที่การทำให้ผู้ฟังไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ใช่ไหม พระเซนพยักหน้า โลกไม่เคยหยุดเพราะคำพูด แต่หยุดเพราะใจที่ไม่มีที่ไป หน่องก้มมองเงาน้ำ เหมือนเห็นเงาของตัวเองซ้อนกันหลายชั้น งั้นพราหมณ์ไม่ได้มาหาความจริง แต่มาหาความมั่นคงของตัวเอง พระเซนยิ้ม ใช่ เขามาหาที่พิงของความคิด แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้ที่พิง พระองค์ดึงพื้นออกจากใต้เท้าอย่างนุ่มนวล พี่กันนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆแบบคนที่เริ่มเห็นตัวเอง เวลาผมเถียงใคร ผมไม่ได้อยากเข้าใจเขา ผมแค่อยากให้ตัวเองไม่สั่น พระเซนหันมามองพี่กัน นั่นแหละ คือพราหมณ์ในใจเราหน่องเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ งั้นทุกครั้งที่เราอยากชนะ เรากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม พระเซนตอบทันที กลัวความว่าง ถ้าไม่มีความเห็น ไม่มีตัวตน ไม่มีฝ่าย เราไม่รู้จะยืนตรงไหน พี่กันถอนหายใจ โลกวันนี้เต็มไปด้วยเวทีให้แสดงความคิด แต่ไม่มีที่ให้วางความคิด พระเซนหยิบใบไผ่ที่ร่วงอยู่ข้างตัวขึ้นมา แล้ววางลงบนผิวน้ำ ใบไผ่ลอยนิ่ง ทั้งที่น้ำยังไหล ดูสิ น้ำไม่ต้องหยุด ใบไผ่ก็ไม่จม ถ้าใจไม่ต้าน โลกจะไม่กระแทก หน่องมองภาพนั้นแล้วพูดเบาๆ งั้น วาทศิลป์ของพระพุทธเจ้า คือการไม่ร่วมเล่นเกมของอัตตา พระเซ็นพยักหน้า พระองค์ไม่ปะทะ แต่ทำให้เกมหมดแรง พี่กันเริ่มเข้าใจ เวลาคนหยุดพูดกลางวงสนทนา ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขาเห็นว่าพูดต่อไปก็ไม่มีที่ไป หน่องยิ้มบางๆแบบคนที่เพิ่งวางของหนัก โลกอาจไม่ต้องการคนพูดเก่ง แต่ต้องการคนที่กล้าหยุด พระ
ลำธารยังคงไหล แต่ความรู้สึกของเวลาคล้ายหยุดลง พี่กันขยับตัวเล็กน้อยและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งไม่ช้า ถ้าอย่างนั้น วาทศิลป์ที่หยุดโลกไม่ได้อยู่ที่คำตอบ แต่อยู่ที่การทำให้ผู้ฟังไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ใช่ไหม พระเซ็นพยักหน้า โลกไม่เคยหยุดเพราะคำพูด แต่หยุดเพราะใจที่ไม่มีที่ไป หน่องก้มมองเงาน้ำเหมือนเห็นเงาของตัวเองซ้อนกันหลายชั้น งั้นพราหมณ์ไม่ได้มาหาความจริง แต่มาหาความมั่นคงของตัวเอง พระเซ็นยิ้ม ใช่ เข้ามาหาที่พิงของความคิด แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้ที่พิง พระองค์ดึงพื้นออกจากใต้เท้าอย่างนุ่มนวล พี่กันนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆแบบคนที่เริ่มเห็นตัวเอง เวลาผมเถียงใคร ผมไม่ได้อยากเข้าใจเขา ผมแค่อยากให้ตัวเองไม่สั่น พระเซนหันมามองพี่กัน นั่นแหละ คือพราหมณ์ในใจเรา หน่องเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ งั้นทุกครั้งที่เราอยากชนะ เรากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม พระเซนตอบทันที กลัวความว่าง ถ้าไม่มีความเห็น ไม่มีตัวตน ไม่มีฝ่าย เราไม่รู้จะยืนตรงไหน พี่กันถอนให้ใจ โลกวันนี้เต็มไปด้วยเวทีให้แสดงความคิด แต่ไม่มีที่ให้วางความคิด พระเซนหยิบใบไผ่ที่ร่วงอยู่ข้างตัวขึ้นมา และวางลงบนผิวน้ำ ใบไผ่ลอยนิ่ง ทั้งที่น้ำยังไหล ดูสิ น้ำไม่ต้องหยุด ใบไผ่ก็ไม่จม ถ้าใจไม่ต้าน โลกจะไม่กระแทก หน่องมองภาพนั้นและพูดเบาๆ งั้นวาทศิลป์ของพระพุทธเจ้าคือการไม่ร่วมเล่นเกมของอัตตา พระเซนพยักหน้า พระองค์ไม่ปะทะ แต่ทำให้เกมหมดแรง พี่กันเริ่มเข้าใจ เวลาคนหยุดพูดกลางวงสนทนา ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเขาเห็นว่าพูดต่อไปก็ไม่มีที่ไป หน่องยิ้มบางๆแบบคนที่เพิ่งวางของหนัก โลกอาจไม่ต้องการคนพูดเก่ง แต่ต้องการคนที่กล้าหยุด พระเซนหลับตา ความกล้านั้นยากกว่าการโต้แย้ง เพราะมันต้องเผชิญกับความว่างโดยไม่หนี เสียงลมพัดผ่านป่าไผ่เหมือนย้ำคำสอนโดยไม่ใช้ภาษา และในความเงียบที่ยาวขึ้น ทั้งสามคนต่างเห็นพราหมณ์และพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ในอดีต แต่อยู่ในใจของตัวเองตรงนั้นเอง
ความเงียบยาวกว่าครั้งไหนๆ ไม่มีใครรีบเติมคำ เหมือนทั้งสามคนรู้พร้อมกันว่า ถ้าพูดเร็วเกินไป บางอย่างจะหลุดมือไป พี่กันเป็นคนแรกที่ยอมรับออกมาด้วยเสียงต่ำ เวลาเราเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในโลกนี้ เราไม่ได้รักความจริง เรารักความรู้สึกว่าตัวเองถูก พระเซนลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วมองตรงไปข้างหน้า ความถูกคืออาหารของอัตตา ยิ่งกิน ยิ่งหิว นองรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกกระชากออกจากอก เขานึกถึงครั้งที่เถียงใครแล้วชนะ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่ากว่าก่อนชนะ งั้นการหยุดโลกไม่ใช่การเงียบ แต่คือการหยุดการให้อาหารกับตัวตน พระเซนพยักหน้า โลกหมุนด้วยแรงผลักของอัตตา ถ้าไม่มีใครผลัก โลกก็ยังหมุน แต่ไม่บาดใจใคร พี่กันขมวดคิ้วเบาๆ แล้วถามคำถามที่เหมือนกล้าสุดในชีวิต ถ้าอย่างนั้น ความยุติธรรม ความจริง การยืนหยัด มันยังมีค่าอยู่ไหม พระเซนตอบทันที มีค่า แต่ไม่ใช่ในฐานะอาวุธ มีค่าในฐานะความเมตตาที่ไม่ต้องชนะ นองน้ำตาคลอเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นภาพพราหมณ์คนนั้นชัดขึ้น พราหมณ์ไม่ได้เลว เขาแค่กลัวจะไม่มีที่ยืน พระเซนพูดต่อ และพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำลายเขา พระองค์แค่ไม่ให้ที่ยืนปลอมๆ เพื่อให้เขาเห็นพื้นจริงใต้เท้า พี่กันสูดลมหายใจลึก โลกวันนี้เต็มไปด้วยคนตะโกนหาความจริง แต่ไม่มีใครอยากยืนบนความไม่รู้ พระเซนยิ้มอย่างสงบ ความไม่รู้คือประตูของปัญญา แต่คนส่วนใหญ่ใช้มันเป็นศัตรู นองพึมพำเหมือนพูดกับตัวเอง ถ้าเรายอมไม่รู้ โลกจะเบาลงไหม พระเซนตอบเสียงนิ่ง โลกภายนอกอาจเหมือนเดิม แต่โลกภายในจะไม่ถูกลากไปเล่นละครเดิมอีก พี่กันมองลำธารที่ยังไหลไม่หยุด ทั้งที่บทสนทนาเหมือนจบแล้ว งั้นวาทศิลป์ที่หยุดโลกจริงๆ คือการทำให้ใจไม่ต้องปกป้องตัวเองอีกต่อไป พระเซนหลับตา ใช่ เมื่อไม่มีใครต้องปกป้อง ไม่มีใครต้องโจมตี โลกทั้งใบก็หยุดการต่อสู้ในจุดนั้น เสียงน้ำ เสียงลม เสียงไผ่ เสมอกันหมด ไม่มีฝ่าย ไม่มีศัตรู ไม่มีผู้ชนะ มีเพียงความรู้ตัวที่ยืนอยู่กลางความว่างอย่างไม่ต้องอธิบาย และในวินาทีนั้น ทั้งสามคนเข้าใจพร้อมกันว่า โลกไม่ได้ต้องการคำพูดใหม่ แต่ต้องการใจที่กล้าวางคำพูดทั้งหมดลง และความเข้าใจนั้นเอง คือประตูที่เปิดสู่ความเงียบลึก ซึ่งยังรอการเดินต่อใน อี พี ถัดไป